ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิธีเรียกความมั่นใจกลับมา ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์สิงห์สนามจริง โดยยักษ์เดน จนถึงตอนนี้โรเมลู ลูกากูยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มานานกว่า สอง เดือนแล้ว นับตั้งแต่ยิงได้ในบ้านเกมที่เสมอกับไบรตันหนึ่งต่อหนึ่ง แม้จะพอมีประตูใน เอฟ เอ คัพรวมถึงในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมาฝาก แต่นั่นไม่ได้ทำให้เสียงวิจารณ์ในตัวดาวยิงทีมชาติเบลเยียมลดลงเลยแม้แต่น้อย ความคาดหวังจากค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ถือเป็นแรงกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่กองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปี กับการย้ายกลับมาสู่รั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง และยิ่งผลงานที่ไม่ค่อยดีนักในช่วงหลัง ยิ่งทำให้ความมั่นใจยิ่งหายไป ซึ่งจุดนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอาชีพนักฟุตบอลเป็นอย่างมาก องค์ประกอบหลายๆอย่างล้วนมีส่วนที่จะนำโรเมลู ลูกากูกลับมาเป็นจอมทะลวงตาข่ายได้อีกครั้ง ในระยะหลังยามที่ลงสนามบอลมักจะมาไม่ถึง อย่างที่เรารู้ในเกมกับคริสตัลพาเลซที่เขาได้สัมผัสบอลเพียงเจ็ดครั้งตลอด เก้าสิบ นาที กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก มีบางกระแสพุ่งเป้าไปที่เรื่องของเพื่อนร่วมทีม ที่ดูจะไม่ค่อยอยากจะไหลบอลให้กับลูกากูมากเท่าไหร่นัก นับเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ไม่ได้โชว์อะไรมากนัก แต่ว่าหลายต่อหลายครั้งตัวลูกากูเองนั่นแหละที่ไม่ค่อยวิ่งช่อง ไม่มีการเคลื่อนที่ ไม่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการรับบอลจากเพื่อนด้วยเช่นกัน อันที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใด นักฟุตบอลทุกคนล้วนมีช่วงเวลาแบบนี้ อยู่ที่ว่าจะกลับมาได้ช้าเร็วแค่ไหน เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง ทั้งผู้จัดการทีม โค้ช เพื่อนร่วมทีม รวมถึงตัวเองด้วย แฮร์รี่ เรดแนปอดีตผู้จัดการทีมสเปอร์พูดถึงเรื่องนี้ และย้อนกลับไปสมัยที่ตัวเองทำงานในถิ่นไวท์ฮาร์ทเลน ที่กระชากแกเรตเบลให้ก้าวขึ้นมาเป็นแข้งระดับโลก แข้งทีมชาติเวลย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันไปอยู่กับไก่เดือยทองเมื่อปี สองพันเจ็ด และค้าแข้งจนถึงปี สองพันสิบสาม ก่อนจะย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลก หนึ่งร้อย ล้านยูโรในเวลานั้น ปีแรกในการทำงานกับควนเดรามอส ลงเอยด้วยความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง กระทั่งแฮร์รี่เรดแนปเข้ามา ซึ่งในปีแรกกับเจ้านายใหญ่ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังอย่างที่สุด โดยเจ้าตัวลงเล่นทั้งหมด สามสิบ เกมยิงไม่ได้เลย แอสซิสต์ได้สามหนเท่านั้น แต่ทุกอย่างมันดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งแฮร์รี่เรดแนปอธิบายถึงวิธีที่ตัวเองใช้ในการดึงศักยภาพของแกเรตเบลออกมา ผมให้บอลกับเขาบอกเขาไปว่าเอาเลยลุยไปเลย และมันก็มหัศจรรย์มากสำหรับความมั่นใจของเขา นั่นคือสิ่งที่เราทำและดูว่าแกเรตจะทำอะไร มันเป็นเรื่องของการเพิ่มความมั่นใจ เช่นเดียวกับการจบสกอร์ มีอีกช่วงเวลาที่ผมมีกองหน้าตัวเป้าที่พอร์ตสมัธ เจสันโรเบิร์ตที่ยืมตัวมาจากเวสต์บรอมวิช และเขาต้องผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่นิดหน่อย จิมสมิธพูดกับผมว่าฉันมีแนวทางที่ผมอยากจะใช้ฝึกกับเขา ดังนั้นเราเอาคนขยับไปด้านข้างสองคน แล้วให้ลูกบอลคนละครึ่งโหลเตะใส่เขา ไม่มีกองหลังมาประกบ พวกเขาแค่เปิดบอลให้เจสันจบสกอร์ แม้จะเป็นอย่างนั้น ในเช้าวันหนึ่งมีการเปิดบอลแบบนั้น แต่เขาก็ยังไม่สามารถยิงเข้ากรอบได้ ผมบอกกับจิมว่าเราควรหยุด ไม่อย่างนั้นคงทำให้เขายิ่งแย่ไปอีก บอกตามตรงเขาติดอยู่กับมัน อีก สองถึงสาม หนจากนั้น เขาทำได้ดี และเมื่อเขาทำประตูได้มันคือความมั่นใจ ไม่รู้ว่าสิ่งที่แฮร์รี่เรดแนปใช้แล้วได้ผลกับแกเรตเบล หรือจะกับเจสันโรเบิร์ต จะได้ผลกับโรเมลูลูกากูหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างเมื่อคืนคนเป็นโค้ชเชลซีในเวลานี้คือโธมัส ทูเคิล และไม่รู้ว่าจะใช้วิธีแบบไหนกัน เกมถัดไปเชลซีจะไปเยือนทีมบ๊วยอย่างนอริชซิตี้ที่ย่ำแย่สุดขีด โดยเฉพาะในเกมรับที่โดนทะลวงตะข่ายเป็นว่าเล่น น่าจะเป็นโอกาสดีสำหรับลูกากูในการกลับมาสอยตะข่ายในลีกได้อีกครั้ง แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเจ้าตัวจะได้ลงเล่นหรือเปล่า ในเมื่อไคฮาแวร์ตซ์ทำผลงานได้ดีเหลือเกิน ซึ่งจุดที่สำคัญที่สุดคือการลงสนามนี่แหละ ซึ่งทางลูกากูเองก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่าจะได้ลงเล่นมากหรือน้อยแค่ไหน อยู่ที่ว่าโธมัส ทูเคิลจะกล้าเสี่ยงเอาทีมเป็นเดิมพันหรือเปล่า ซีเยกคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมเชลซีสองเดือนติดต่อกัน แฟนคลับเชลซีพร้อมใจกันโหวตให้ลูกยิงของฮาคิมซีเยกในเกมชนะคริสตัลพาเลซคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ นั่นหมายความว่าแนวรุกโมร็อกกันคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรเป็นเดือนที่สองติดต่อกัน เมื่อเดือนที่ผ่านมาซีเยกเพิ่งคว้ารางวัลดังกล่าวได้จากประตูที่เจ้าตัวทำได้ในเกมเจอกับท็อตแนมก่อนจะมาได้รางวัลนี้อีกครั้งจากจังหวะวอลเล่ในเกมกับคริสตัลพาเลซ โดยแฟนสิงห์บลูเทใจให้ประตูนี้คว้าสุดยอดประตูจากผลโพลในออนไลน์ แนวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีทำประตูนี้เข้าไปแบบเยือกเย็น จังหวะนี้เริ่มจากการครอสแถวริมเส้นซ้ายของมาร์กอส อลอนโซ ซีเยกยืนถูกที่ถูกเวลา สังหารลูกนี้ด้วยการวอลเล่บอลเข้าประตู ท้ายที่สุดแล้วประตูนี้กลายเป็นประตูชัยในช่วงท้ายเกม ช่วยให้เชลซีคว้าสามแต้มกลับบ้าน ทั้งนี้ก่อนจะได้ประตูชัยดังกล่าว ซีเยกมีโอกาสซัดบอลเข้าประตูไปด้วยครั้งหนึ่ง แต่โดน วี เอ อาร์ ริบประตูคืนไป แฟนๆสามารถรับชมสุดยอดประตูนี้ของฮาคิมจากทุกมุมกล้องกันได้อีกครั้งตามคลิปวิดีโอ ผลการโหวตครั้งนี้มาจากแฟนๆสิงโตน้ำเงินครามหลายพันคน ที่พร้อมใจกันโหวตเข้ามาทางเว็บไซต์ทางการของสโมสร รวมถึงแอป The Fifth Stand ประตูนี้ของซีเยกชนะโหวตที่คะแนน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาชนะอันดับสอง ซึ่งเป็นจังหวะซัดของฮาวิเวลในเกม เอฟ เอ Youth Cup รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศ ในชัยชนะเหนือแบล็กพูล จังหวะซัดด้วยลูกไขว้ของเซซ่า อัสปริกตาในเกมกับพลีมัตเข้าป้ายเป็นอันดับสาม ขณะที่ประตูของไคฮาแวสและคริสเตียนบริสิตในศึกแชมเปี้ยนลีกนั้นก็ตามมาแบบติดๆกัน คนสำคัญเจมส์อัปเดตความฟิตล่าสุดของตัวเอง ริชเจมส์ชดเชยช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ลงสนามโดยการทำประตูในเกมแรกที่ออกสตาร์ทในรอบเกือบสิบสัปดาห์ โดยประตูของเขาเกิดขึ้นช่วงต้นครึ่งหลัง ซึ่งหลังจากที่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีเบิกร่องลูกแรก สกอร์ของเราไหลมาอย่างต่อเนื่อง จนเอาชนะไป สี่ต่อศูนย์ เป็นชัยชนะและประตูที่ยิงได้ที่เจมส์ได้พูดถึงหลังจบเกม มันเป็นชัยชนะที่น่าดื่มด่ำมากๆ การออกมาเยือนแล้วถล่ม สี่ต่อศูนย์ แต่สกอร์นัดนี้ไม่ได้สะท้อนถึงรูปเกมเลยครับ เจมส์ยอมรับ ครึ่งแรกเป็นเกมที่ยากมาก เบิร์นลี่ย์ตั้งแนวรับมาอย่างดี และทำให้เราเจองานลำบาก บางครั้งในเกมแบบนี้คุณต้องการหนึ่งประตูเพื่อทำลายความชะงัก และหลังจากนั้นทุกคนก็ปรับตัวได้ เกมนี้เราทำแบบนั้น ประตูของเจมส์ถือเป็นลูกยิงสุดสวย โดยเขาโยกหลอกแนวรับเบิร์นลี่ย์เพื่อหามุมยิง ก่อนกดเลียดเข้าเสาใกล้ และหลังจากนั้น แปด นาทีไคฮาแวร์ตซ์ยิงเพิ่มไปอีกสองลูก มันช่วยทีมได้แน่ๆครับ กับการที่ไม่กี่นาทีก่อนสกอร์อยู่ที่ ศูนย์ต่อศูนย์ แล้วหลังจากนั้นคุณหนีไป สามต่อศูนย์ มันช่วยมอบอิสระให้กับทุกคน เจมส์ว่าต่อ ช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาพวกเราเริ่มเก็บโมเมนตัมในการเจอกับสองทีมแกร่ง เราผ่านมาจากการปราชัยให้ลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำใจยาก แต่กระนั้นมันก็ยังเหลืออีกหลายรายการให้แข่งขันในฤดูกาลนี้ คุณต้องไม่มัวจมปลักกับความล้มเหลวและความผิดหวัง เราแพ้คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็ต้องก้มหน้ายอมรับ ตอนนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว เราต้องมองไปข้างหน้า การมองไปข้างหน้าสำหรับเจมส์คือการกลับมาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผ่านมาสักพักใหญ่ตั้งแต่ผมลงเล่นพรีเมียร์ลีก ผมดีใจที่กลับมาฟิตอีกครั้งและช่วยทีมได้ ผมบาดเจ็บนิดหน่อยในเกมกับเบิร์นลี่ย์ แต่ตอนนี้มันโอเคแล้วครับ หลังจากนี้เราจะ move on กันต่อไปที่เกมหน้า เกมหน้าสำหรับเชลซีคือคืนวันพฤหัสบดี โดยเราต้องออกไปเยือนนอริชในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก แฟนเชลซีขอบ่นหน่อย เทียโกซินวากองหลังจอมเก่าเรียกค่าอัดวิดีโอแพงถึงคลิปละ สามร้อย ปอนด์ แม้รับค่าเหนื่อยมหาศาลกับต้นสังกัด เซนเตอร์สามารถรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ เก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ แต่เขาก็หารายได้เสริมด้วยการอัดคลิปอวยพรในโอกาสต่างๆให้แฟนๆ มอบแก่คนที่รัก ผ่านช่องทางเว็บไซต์คามิโอ เช่นหากใครอยากให้เทียโก้อวยพรวันเกิดเป็นคลิปส่งให้แฟน ก็จะต้องจ่ายเงิน สามร้อย ปอนด์ แต่หากเป็นคลิปเชิงธุรกิจจะต้องจ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์ มาร์ตินชาดี้แฟนบอลรายหนึ่งระบุว่าเขาได้เงิน เก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้ว ยังไม่พออีกเหรอ ตลกน่า หากเขาอยากได้เงินจัด บางทีเขาน่าจะไปขอเงินรูเบิลของโรมันอับบราโมวิช ก่อนที่จะออกจากสโมสรไป อย่างไรก็ดีมีแฟนบอลที่ยอมจ่ายราคาดังกล่าวเช่นกัน เพราะความพอใจ โดยเขียนรีวิวเอาไว้ว่า ขอบคุณมากเลย ฉันรักคุณมากๆ คุณคือนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยเห็นสวมเสื้อเชลซีมาเลย ด้านจอร์จินโญ่เพื่อนร่วมทีมสิงห์บลูก็หาลำไพ่พิเศษเช่นกัน โดยคิดราคาต่อคลิป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ ทั้งนี้นอกจากนักเตะปัจจุบันยังมีอดีตพ่อค้าแข้งที่ใช้ช่องทางนี้หาเงิน เช่นแดนนี่เมอร์ฟี่ กูรูของ Match of the Day คิดราคาคลิปละ หกสิบสอง ปอนด์ ขณะที่วินนี่โจนส์อดีตฮาร์ดแมนคนดังคิดราคาแพงเช่นกัน สูงถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์ ไค ฮาแวร์ตซ์กล่าวชื่นชมริสเจมส์จากชัยชนะของเชลซีเหนือเบิร์นลี่ย์ สี่ต่อศูนย์ ไคมองว่าประตูขึ้นนำจากวิงแบ็กขวาสิงห์บลูมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมบุกมาคว้าชัยชนะได้ ในการมาเยือนเทิร์ฟมัวนั้นไม่ใช่งานที่ง่ายเช่นเดียวกันกับเกมเมื่อวันเสาร์ที่ซึ่งทัพสิงโตน้ำเงินครามเผชิญกับงานที่ยากในช่วงครึ่งเวลาแรกที่ผลสกอร์จบลงแบบไร้สกอร์ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เจมส์ทำประตูขึ้นนำได้ตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังก่อนที่ฮาแวร์ตซ์จะทำเพิ่มอีกสองตุงปิดท้ายที่ประตูที่สี่จากคริสเตียนพูลิซิชช่วยให้เกมในครึ่งหลังเป็นเดอะบลูที่ทำได้ดีกว่า ผมดีใจมากๆฮาแวร์ตซ์กล่าว ผลการแข่งขันดีต่อพวกเรามากๆผมคิดว่าเราต้องการประตูแบบนี้และต้องต่อสู้เพื่อไม่ให้พวกเขาทำประตูได้ ยากนะครับโดยเฉพาะตอนครึ่งแรกมันสำคัญต่อพวกเราหลังจากที่เราทำประตูได้ตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรกโดยรวมผมคิดว่าเป็นผลงานที่ดีของทีมเราเลย เราปรับแผนการเล่นกันเล็กน้อยและสลับตำแหน่งการยืนในสนามกันในช่วงครึ่งหลังผมคิดว่าเรื่องนี้ช่วยเราได้ประตูที่ริสทำได้ก็สุดยอดมากๆการได้ประตูเร็วนั้นช่วยเราได้มากครับและเราก็พอใจกับผลการแข่งขันครั้งนี้ ถือเป็นการกลับมาที่น่าประทับใจของเจมส์ซึ่งไม่ได้ลงตัวจริงมาตั้งแต่แมตช์ที่เสมอไบรตันหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อเดือนธันวาคมเพราะอาการบาดเจ็บ แข้งทีมชาติอังกฤษทำประตูแรกก่อนแอสซิสต์ให้ฮาแวร์ตซ์ทำประตูที่สองใส่เบิร์นลี่ย์นั่นหมายความว่าตัวรุกชาวเยอรมันและผู้ร่วมทีมดีใจที่ได้ฟูลแบ็กรายนี้กลับมา พวกเราแฮปปี้มากครับไคกล่าวต่อ ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่พิเศษต่อทีมเรามากนะเป็นนักเตะคนสำคัญของเราเลยเขาเป็นฟูลแบ็กก็จริงแต่เขาก็ทำประตูได้แอสซิสต์ได้และผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องสำคัญต่อพวกเราครับ เขามีคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากครับ ฮาแวร์ตซ์พอใจกับฟอร์มของตัวเองเช่นกันโดยเฉพาะผลงานสองประตูที่ทำได้ในเกมนี้สำหรับแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีแม้จะเคยทำประตูในเกมสำคัญๆทั้งในศึกแชมเปี้ยนลีกคลับเวิลด์คัพรวมถึงคาราบาวคัพ ทว่าเจ้าตัวไม่ได้ทำประตูในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เกมกับเบิร์นลี่ย์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นหมายความว่าหลังจากที่ทำสองประตูในเกมเมื่อวันเสาร์ไคจึงรู้สึกดีใจมากเป็นพิเศษ เวลาที่คุณทำประตูไม่ได้มาหลายนัดมันเป็นเรื่องที่ยากเสมอครับแน่นอนทั้งสองประตูมันช่วยได้และผมแฮปปี้กับเรื่องนี้นะ บางครั้งคุณก็ต้องรอสักหน่อยเพื่อทำประตูให้ได้มากกว่านี้ผมต้องการยิงให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว บางครั้งมันก็ยากแต่แน่นอนละวันนี้ผมแฮปปี้ครับที่ทำได้สองประตู ชัยชนะคนนี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของฮาแวร์ตซ์เนื่องจากเชลซีทำสถิติชนะในลีกสามนัดติดและเก็บคลีนชีทได้ทั้งสามนัด สิ่งนี้ได้ช่วยลดความเจ็บปวดจากความผิดหวังในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศและถือเป็นการกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหลังจากที่สิงห์บลูเคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความมั่นใจกลับมาครับผมมองว่าหลังความพ่ายแพ้ในคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศมันเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาอยู่เหมือนกันนะแต่เราก็แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ที่สุดยอดในเกม เอฟ เอ คัพ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ถือเป็นช่วงที่ดีของเราเหมือนกันนะครับ ช่วงหกเดือนแรกของซีซั่นถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่เราประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคน ดังนั้นแล้วผมคิดว่าเรากลับมาอยู่ในช่วงที่ดีอีกครั้ง เราอยากจะทำมันต่อและเดินหน้ากันต่อไป หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ